เอมวิทวัสค่ะเพื่อนสนิทของจ๊ะนงผณีนะคะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังจากที่เขาเนี่ยถูกโยงว่าผิดใจกับนักร้องรุ่นใหญ่ในวงการลูกทุ่งอย่างตั๊กแตนชลดานะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำให้วงการเพลงลูกทุ่งร้อนฉ่าคุณผู้ชมค่ะเพราะว่านักร้องดังอย่างตั๊กแตนชลดาทนไม่ไหวค่ะถึงขนาดออกมาโพสต์เฟซบุ๊กฟาดบอกว่าเนี่ยมีกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งดังได้ก็ดับได้นะอย่าจองหองรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวอะระวังเฮ้อเพื่อนรักเนี่ยจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนพี่เนี่ยอยู่วงการมา20 ปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะก่อนที่นักร้องดังอย่างจ๊ะนงผณีเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะหลังจากมีดราม่าคนโยงว่าเป็นจอเนี่ยเธอบอกว่าจบนะคะอักษรย่อจอเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับเนี่ยไม่เห็นมีใครส่งมาเลยเพราะว่าเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยออกมาพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์แบบสนุกกันไปเองนะคะคนโดนโยงเนี่ยไม่สนุกด้วยจ้ะอันนี้ก็เป็นในฝั่งของจ๊ะที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะล่าสุดค่ะเอมวิทวัสเพื่อนสนิทของจ๊ะนงผณีเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะคือออกมาแชร์ข่าวดราม่าดังกล่าวนะคะพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าจบอะไรก็กูโยงไปกันสนุกปากเลยกูไปทำอะไรให้อยู่เฉยๆก็โดนโยงเกลียดอะไรกันนักกันหนาก่อนที่จะมีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นภาพของการที่ไปทำบุญที่จังหวัดราชบุรีท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ